ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ที่ดิฟหยิบมารีวิวนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ MELINDA Ink Lasting Gel Liner เบอร์ ศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นดินสอเขียนขอบตาสูตรกันน้ำเนื้อนุ่ม หรือว่าเป็นอายไลเนอร์เจลนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเนื้อจะนุ่มนะคะ สีแน่นแล้วก็จะไม่มี drop เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาแกะลองไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด หก เฉดสีนะเพื่อนๆ มีตั้งแต่แบบดำเข้มเลยนะคะ แต่ว่าดิฟเลือกมาหนึ่งสีก็คือเป็นสีครีมนะคะ คิดว่ากลางๆที่สุดแล้วกับผิวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเผื่อแบบแต่งหน้าหลายๆลุคนู่นนี่ก็คิดว่าอ่ะเลือกสีนี้แหละสีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปซื้อหลายๆอันมันก็แบบต้องชั่งใจอะทุกคนว่าควรจะเลือกอันไหนอะไรยังไงเพื่อที่จะประหยัดงบในการได้เครื่องสำอางหลายๆชิ้นนะคะ ก็คืออย่างหนึ่งก็คือเลือกได้แค่สีเดียวเท่านั้นนะคะ ก็นี่จะเป็นแท่งของเขานะคะ soft ละมุนละมุนแบบนี้เลยทุกคน สีก็น่าจะตามแท่งเลยนะ เพราะว่าตอนที่ดิฟเลือกซื้อเนี่ยตัวสีแท่งเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ สีดำแท่งก็จะเป็นสีดำเลย สีช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นสีช็อกโกแลตตามแท่งเลยนะคะ หัวก็จะเป็นแท่งหมุนๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือตอนแรกเราไม่ต้องหมุนออกมาก็ได้เนาะแล้วก็เขียนลงไปจะเป็นสีแบบมุกๆประมาณนี้นะคะ เป็นสีครีมนะ มันละมุนมันดีมากอะ่ะ ก็เราจะมาลองเขียนกันเลยนะคะเดี๋ยวจะเขียนเป็นแบบล่างก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเขียนตาบนด้วยนะคะ โอเคเนื้อเขานุ่มแหละทุกคน แล้วมันก็ดูแบบเป็นประกายดีสำหรับการใช้ครั้งแรกของดิบนะคะ แล้วก็ไม่เคยใช้อะไรแบบนี้ด้วย ไม่เคยเขียนตาล่างแบบฟิงฟิงบุ้งวิงแบบนี้เลย ไม่เคยเลยนะคะ สวยดูตาเปิดขึ้นเลย เปรียบเทียบสองข้าง เห็นความต่างของทั้งสองข้าง ความรู้สึกแรกที่ได้ลองใช้ก็รู้สึกดีเลย รู้สึกว่าอาต่อไปคงจะได้มีสีอื่นๆ แท่งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาคอมเมนต์ป้ายยาดิบได้เลยว่าควรมีสีอะไรโทนไหนแล้วก็ยี่ห้ออะไรนะคะ เนี่ยก็หลังจากลองเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อนก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่าเออมันเป็น item แบบ must have อะต้องมีจริงๆนะ อันเนี้ยเข้าใจแหละว่าทำไมสาวๆหลายคนแบบชอบซื้อชอบเขียนชอบทากันอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้ความที่เราไม่เคยใช้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ก็ใครที่ไม่เคยใช้เหมือนกัน หรือว่ายังไม่เคยลองของ Melinda ก็ลองไปตามมาใช้กันดูนะคะ มันเขียนง่ายมากๆ แล้วก็เนื้อนุ่มนะไม่รู้สึกว่าบาดตาแล้วก็สีดูสวยสีครีมนี้รู้สึกว่าเหมาะได้ทั้งงานกลางวันกลางคืนนู่นนี่คือใช้ได้ น่าจะใช้ได้ทุกสีผิวเลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นสีที่ดิบรู้สึกว่ามันกลางที่สุดแล้วนะคะ ในการเขียนตาแล้วให้ดูแบบมีมิติแบบนี้เนาะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ดูไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆแบบประทับใจมากที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยในรีวิวนี้นะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ